สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วนะคะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็จะพามากินตำปูม้าสดๆเผ็ดๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ยังไงพี่สาก็ขอฉลอง หนึ่งพัน sub เด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะเนาะที่เป็นกำลังใจให้พี่สาพากินพาแซ่บเด้อค่ะเด้อทางใดก็มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามามา พี่สาเฮ็ดเองเด้อค่ะ เผ็ดสุดยอดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โดนๆก็ได้กินทีนึงเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะพุ่นล่ะ อืม แซ่บเด้อค่ะ กินก็จะยากสักหน่อยเด้อค่ะปูม้าสดๆเด้อค่ะ อืม ตาสว่างแล้วยามนี้เผ็ดเด้อค่ะแซ่บ อืม พุ่นล่ะเนื้อมันนะคะ แมลงวันก็เริ่มมาเด้อค่ะ แมลงวันได้กินก็เริ่มมาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อืม อืมแซ่บเด้อค่ะ โอ้ยเริ่มเผ็ดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม แซ่บเลยค่ะ
Mom.
ลูกชายพี่สาเลยค่ะอยู่ข้างหลังเด้อค่ะ โรงเรียนปิดสองอาทิตย์จ้ะค่ะ <laughs> คำนี้คำ say hello Can you do properly please? Say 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 hello.
สวัสดีครับ
<laughs> You let mom eat first, Mitchell, okay? You want to eat with mom? You want some? <laughs> You want you want try? Want eat? กินไหมลูก อร่อยนะ โรงเรียนหยุดสองอาทิตย์เด้อค่ะ อืม มื้อนี้พี่สาซื้อแบบแช่แข็งเอาเด้อค่ะ ปูม้าเด้อค่ะ รสชาติมันก็สดๆคือกันล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อืมแซ่บ ตำปูม้าใส่หมากม่วงส้มเนาะ โอ้แซ่บเด้อค่ะ แต่พี่สาบ่มีหมากม่วงเด้อค่ะ <laughs> ตำจั่งซี้ก็แซ่บเด้อค่ะ เบิ่ง เบิ่งเนื้อมันนะคะ อื้อหือ อืม โอ้แซ่บหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้อยแซ่บแรงเด้อค่ะ โดนๆก็กินทีหนึ่งเนาะ อืม อืม ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็แทะให้หมดเด้อค่ะ มันแซ่บ คลิปนี้ก็จะยาวสักนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ของแซ่บแต่กินยากนะคะ อืม น้ำผงด้วยค่ะ <laughs> โอ้ยน้ำแตกด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าน้ำปูแตกด้วยค่ะ <laughs> รีบๆกินนะคะ เดี๋ยวหมู่พวกกำลังมาเลยค่ะเนาะแมลงวันเลยค่ะ อืม เผ็ด อืมอืม อืม เดี๋ยวจะงาบไปให้แมลงวันเนาะ ผัวยืนเบิ้งด้วยค่ะ จนลูกนั่งเลยข้างๆนะคะ อืม ตัวสุดท้ายค่ะ อืมเสียงตับด้วยค่ะ อืมแซ่บนะคะเมนูนี้ อิ่มค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินปูสมดด้วยค่ะเนาะทางไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้ กด subscribe ให้เด้อจากพ่อแม่พี่น้องจ๋าในเป็นกำลังใจให้พี่สาพากินพาแซ่บมาเด้อค่ะเนาะคลิปนี้ก็พี่สาก็จะมาฉลองไอ้หนึ่งพัน sub เด้อค่ะที่ พี่ๆน้องๆอ่านาๆอาๆเด้อค่ะ มาซอยเป็นกำลังใจเด้อจากขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเนาะที่ซอยกันติดตามให้พี่สาพากินพาแซ่บ channel เด้อค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็มีการเล่นไลฟ์สดพร้อมเด้อค่ะมีการกินกันหยังอิหยังต่อหยังพร้อมเด้อค่ะเนาะยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่สาพากินพาแซ่บมาเด้อจ้ะเนาะขอบพระคุณจ้าบ๊ายบาย